สวัสดีครับ ผมหมอเอกนะครับทันตแพทย์พนิษฐ์ วินิจนพรัตน์ผู้บริหารคลินิกทันตกรรม Smile Seasons ทั้ง แปด สาขานะครับ ตอนนี้นะครับคลินิกทันตกรรม Smile Seasons ทั้ง แปด สาขาได้เข้าร่วมโครงการกับทางสปสช.เพื่อให้บริการทันตกรรมพื้นฐานกับคนไข้ที่มีสิทธิ์บัตรทองโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ยใช้บริการทางทันตกรรมนะครับได้ สาม ครั้งต่อปีงบประมาณสิทธิพื้นฐานที่ใช้ได้ก็คือมี หก รายการได้แก่ อันที่ หนึ่ง ก็ตรวจฟันเอ็กซเรย์อันที่ สอง คือขูดหินปูน อันที่ สาม คือถอนฟัน สี่ คืออุดฟัน ห้า เคลือบหลุมร่องฟัน แล้วก็ หก เคลือบฟลูออไรด์ครับผม ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ผู้ที่ต้องการใช้สิทธิ์บัตรทองสามารถ walk in เข้ามาได้เลย หรือโทรทำนัดล่วงหน้าก็ได้ คลินิกทันตกรรม Smile Seasons ทั้ง แปด สาขา เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่ม สามารถยืดหยุ่นได้แล้วก็มีเวลาในการที่ทำงานก่อนแล้วค่อยมาทำฟันทีหลังนี้ก็ได้เหมือนกัน อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับเข้ามาใช้บริการให้เยอะๆนะครับ เพราะว่าจริงอยากให้ทุกคนมีสุขภาพช่องปากที่ดี รักษาอยู่ที่ หก รายการที่แจ้งข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับ
ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อทำนัดได้ที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ